สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เพียงพาเพลินค่ะจะมาแนะนำวิธีที่จะเป็นผู้นำที่ดีค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นเป็นผู้นำแล้ว แต่ยังไม่รู้นะคะว่าการที่เราจะเป็นผู้นำเราควรที่จะทำตัวยังไงนะคะ การเป็นผู้นำที่ดีนะคะ ย่อมมีคนยอมรับในตัวผู้นำได้ไม่ยากค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การจะเป็นผู้นำที่ดีได้ เราต้องใส่ใจคนที่เดินข้างหลังของเราด้วยค่ะ เราต้องไม่บ้าอำนาจ ไม่อีโก้ ฟังความข้างเดียว แต่ผู้นำที่ดีนะคะ จะต้องปกครองคนด้วยความยุติธรรม เป็นที่ตั้งค่ะ ผู้ตามเขาถึงจะยอมทุ่มเททำงานให้เราอย่างเต็มความสามารถนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูว่าการเป็นผู้นำที่ดีนั้นไม่ได้ยากเลยค่ะ ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ การเป็นผู้นำที่ดี หนึ่ง ต้องฟังให้มากกว่าพูดค่ะ เมื่อลูกน้องพูดเราต้องฟังเขาให้เยอะๆนะคะ สอง เด็ดขาดในงาน ถ่อมตนเวลานอกงานค่ะ เมื่อนอกเวลางานแล้ว เราควรที่จะให้ความสนิทสนม ความเป็นกันเองกับลูกน้องนะคะ แต่ถ้าอยู่ในเวลางาน เราต้องมีความเด็ดขาดในงานค่ะ สาม เข้าถึงคนรอบข้างได้ เราจะต้องทิ้งอีโก้ทั้งหมดที่เรามีอยู่นะคะ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างค่ะ สี่ เห็นอกเห็นใจ พร้อมยื่นมือช่วยเหลือกับคนทุกๆคนค่ะ ตามกำลังที่เราจะสามารถช่วยเหลือได้นะคะ เราไม่ควรที่จะนิ่งดูดาย ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเรา เรื่องของลูกน้อง หรือของเพื่อนฝูงนะคะ เราต้องเป็นคนที่มีน้ำใจให้คนอื่นได้ชื่นชมในความมีน้ำใจ ซึ่งเป็นน้ำใจที่ออกมาจากใจจริงๆนะคะ ห้า สร้างทีมให้เคารพซึ่งกันและกัน อันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าการทำงานต้องมีทีมเวิร์กที่ดีนะคะ ถ้าเราไม่สร้างทีมที่ดีแล้วเนี่ย มันก็จะมีการแตกแยกความสามัคคี งานก็จะเดินหน้าไม่สำเร็จดังหวังไว้ค่ะ หก ตรงต่อเวลาเสมอ การเป็นผู้นำนะคะ เราต้องมีวินัยในเรื่องของเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ ไปช้าไปสายไม่ควรเด็ดขาดนะคะ เราต้องเป็นผู้นำที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องค่ะ นัดเวลาไหนควรที่จะไปก่อนนะคะ ควรตรงต่อเวลาค่ะ เจ็ด มีความยุติธรรม แน่นอนค่ะ การเป็นผู้นำเราจะฟังความข้างเดียวไม่ได้ เรา เราจะเข้าข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่สมควร เราควรจะฟังความทั้งสองด้าน ฟังนะคะว่าใครถูกใครผิด แล้วเราจะเป็นผู้ตัดสินเองค่ะ แต่การตัดสินของเรานะคะ ไม่ได้ชี้ชัดว่าคนนั้นถูกหรือคนนี้ผิด แต่เราควรจะมีการประนีประนอมให้ทั้งคนถูกและคนผิดเข้าใจกันได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ผู้นำควรจะทำมากที่สุดค่ะ แปด การให้โอกาส ให้เกียรติคนทำงาน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ผู้นำต้องมีค่ะ การให้เกียรติ คนที่ด้อยกว่าเรา การให้เกียรติลูกน้อง การให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน เป็นปกติของผู้นำที่ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าผู้นำที่ดีควรจะละทิ้งอีโก้ ควรจะเป็นผู้นำที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรา เพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีต้องให้เกียรติคนอื่นด้วยค่ะ เก้า สนับสนุนช่วยเหลืองานให้ราบรื่น การเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้หมายถึงคนที่ชี้นิ้วสั่งได้อยู่ตลอดเวลานะคะ การเป็นผู้นำที่ดีคือต้องลงมือทำให้ลูกน้องเห็นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้างานไหนนะคะ ขาดผู้นำที่ลงมือก่อนแล้ว งานนั้นมักจะสำเร็จยากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เราต้องเป็นคนที่ลงมือและคอยควบคุมงานที่ลูกน้องทำให้ออกมาดีที่สุดค่ะ สิบ ใช้คนให้เหมาะกับงาน การเป็นผู้นำจะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมองออกค่ะว่างานแบบนี้เหมาะสมกับคนไหน งานแบบไหนที่จะเหมาะสมกับคนคนนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำก็จะต้องมีข้อนี้เหมือนกันค่ะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และมองคนออก และดูว่าใครมีความสามารถในด้านใดก็จะต้องมอบหมายงานด้านนั้นให้เขางานถึงจะออกมาได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ สิบเอ็ด ชมให้มากกว่าตำหนิ แน่นอนค่ะ ไม่ว่างานใดๆนะคะ มันก็จะต้องมีข้อผิดพลาด หรือความสำเร็จเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ถ้าลูกน้องทีมงานทำเรื่องที่ดีสำเร็จลุล่วงนะคะ เราต้องมีคำชื่นชมให้กับเขาตลอดค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แต่หากว่างานมีความผิดพลาด ก็อย่าได้ถึงขั้นตำหนิหรือใช้วาจาที่รุนแรงนะคะ เพียงแค่เรามาค้นหาค่ะว่าเพราะอะไรงานถึงผิดพลาด และชี้ให้ลูกน้องเห็นว่า ตรงจุดนี้ผิดผิดพลาดเพราะอะไร วันข้างหน้าอย่าได้ทำให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก และให้กำลังใจเขาว่าที่ทำไปผิดแล้วไม่เป็นไร แต่ขอให้ระวังอย่าให้เกิดขึ้นอีก แค่นี้เขาก็รู้สึกที่ที่ดีแล้วค่ะ อย่าใช้การด่าทอเป็นการลงโทษกันเลยนะคะ เพราะการด่าไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ สนับสนุนคนที่มีความสามารถให้เติบโตค่ะ ข้อนี้สำคัญทีเดียวค่ะ ลูกน้องหรือว่าทีมงานของเรานะคะ ถ้าเราเห็นว่าใครที่เขามีศักยภาพพอที่เราจะดันขึ้นไปให้สูงได้ เราต้องช่วยค่ะ เพราะคนทำงานทุกคนต้องการความก้าวหน้าเหมือนกันหมดค่ะ ถ้าเราเห็นแล้วว่าเขาทำได้จริง เขาเก่งและมีความสามารถพอ ดันเลยค่ะ ช่วยให้เขาเติบโตในสายงานสายอาชีพของเขาให้สูงที่สุดเท่าที่ความสามารถเขาจะมี นี่แหละค่ะคือ สิบสอง ข้อที่ผู้นำที่ดีต้องมีนะคะ และเชื่อว่าผู้นำแบบนี้ไปอยู่ที่ไหน รับรองค่ะว่าลูกน้องรัก ลูกน้องจะต้องช่วยงานอย่างเต็มที่ และผู้นำแบบนี้ค่ะ จะทำให้กิจการงานทุกอย่างสำเร็จและเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ถ้าท่านชื่นชอบนะคะ บทความหรือว่าเรื่องราวที่พี่เพียงได้นำมาเสนอนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่เพียงและทีมงานด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ท่านกดไลค์กดแชร์ แค่นี้ทางเราก็มีกำลังใจเยอะมากแล้วค่ะ และถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะถ้าพี่เพียงได้ลงคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นเป็นลำดับต้นๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและสนับสนุนกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ